อาหารสกอตสีหดมะหดอะไรมันยงหดยังขามันเอาตองเอาปั๊บทอ่าปั๊บอ่านี่เปนแถวตอนตัดตีใหธแถวสื้อตอนตัดตีถืออ่นเลยมามือมั่ื้อแต่นั่นเอะอามสีเขีวมะอาแม่ปั๊บ ข่าหอมมใส่อ่าะข้าหอมะะะมใส่ <Okay. S 1> อ่ะออ่ก็มันดีเย็บอ๋อเอาไม้สีเขียวมาเย็ยบไก่เอาไก่มาเย็บไม้สีเขียวมันจะเอาไม้สีเขียวมาเย็ยบไก่ <c oughs> เออยอนดโน,น,นดนดบีบบีบรูบรูบกัมกัเออเอามาใส่น้ำมอนึงเออข่าหมอมน,น้ำกำมามมใส่ข้ามดีนึง <Wow. S 1> เอออาเข้ามาใสน่น้ำกวอกสีกวอก ขามาเสรนืกอก,กสีก๊อกน้ำเบียดนะนั่นนะ่ะเสอมาสิรมาสิมาสิรอ่ามาเสิร์ฟปิ้งๆกันอ่าสีหงเขาเรามอเขาบนเดียนเออหม,มาอสิรขึ้นนั่นนะมาตีเฮ็ดตอนตาสังขามาสนกวอกนั่นข่าวข่าลวงเนื้อหมอแทงก่อนอ่า,ข,าข้าวหอมบมมรืนอ่านำผสดสุสีอย่างกับหว่าเนยให้อย่างกับหว่ใส่เขาว่าคนคนน เอาสาระมอนึงใส่กุชีผสมอาหารแทนหนึ่งหุง้งตุง้มเออหัวตีเลยห้องตืง่นเนาะเออไก่เขาก็เคี่ยรีนะเอานั้นมาคลุกซุป,ปมาคลุกฮะซุปที่นั่นก็ยปิดปุ๊บปิดปุ๊เสียอ่ะใครหนาเลยน,นลางร้อง,ง,งเอาซูชิหน,น่อยอ่ะเอาน้ำมันใส่หม้อหม้อใส่น้ำมันอ่ะเอาเครื่องแกงใส่เครื่องแกงนั่งก็พักมีมะเขือส้ม,าสมอาะพักมี อามีหอต้ำหมักผิาโคซุกยาะนุดยนักเบอร์มะอืนเบอร์มะพะข้าหอมใสโคโคโคครับมันหอมเอาไก่เคี้ยวใส่ไก่เคี้ยวอ่าหนาเรือเดือดห้าแล้วนะใส่ใสใสโคกอะโคมาโคมาโคกว่าโคนก็โคนมาใสหมักพักมีมันคือส้มคองหวานใสใสใสที่ยังอีกคือหวานน้ำใส่ ใส่พักมีพักกี้ใส่โหละพาเห็นไฮมแบบตุมบา,ารด์ดเรีมูเนะาะเข้าไปห้องอาจจะใส่ใส่ใส่คนหมักผิดส่เทียงไก่คิ้วเาส่ใส่คนคนอู้ไว้เห็นไหมทำมันหอ,อนมเาขาคิ้วเขก็เลยมากค่ะเขาคิ้วห้ามเดี๋ยวมาใส่ตอนด่ตอนต,ออต,อนตอาเมันเดี๋ยวมาครอบซึ่งไหอถ้ามาเฮียปียขึ้นไก่คิ้วเามาใส่เขาก็คิ้วพักเขาคิ้วเฮีรให้อกก็ห่อ เอาไม่สีเขียวมาเทียงเออหมอบวาย่างไพ่เทียงอ่านรู้ตาตีตายขนาดเลยทวนะเอาเมื่อไงฮะนะอ่านรู้ก็ไม่ได้ซวยว่าก็ไม่ได้เอาเสนอห์ว่าเอออันนั้นเฮ็ดอันซุกไว้เทียงอันเฮ็ดอันหงก็มีเทียงมาเฮ็ดจันต,ตามาตีวัดดีก็แอบหวัาานดีคนนะ